สวัสดีครับ วันนี้คาวบอยต้นกระดาษครับ มาในวันที่ฝนตกครับ ฟ้าร้องชุ่มฉ่ำเลยนะครับ เรามาตามที่เราได้ตกลงสัญญากันไว้เมื่อคราวที่แล้วนะครับ ว่าครั้งนี้นะครับ เราจะพาไปดูนะครับ ตู้ต้นกระดาษนะครับ ซึ่งในอนาคตก็รูปทรงก็คงจะเป็นเหมือนตู้นะครับ ด้วยว่าอย่างนี้ครับ สถานการณ์โรคระบาดโควิด อย่างที่พวกเราต้องยังต้องใส่แมสกันอยู่นะครับ อย่างที่พวกเราไปไหนมาไหนก็ค่อนข้างจะลำบากนะครับ แต่วิถีชีวิตของเรายังต้องดำเนินต่อไปนะครับ การทำมาหากินการทำมาหาชีพเรายังต้องดำเนินต่อไปนะครับ ประกอบกับเทคโนโลยีต่างๆนะครับ ได้เกิดขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้เราสามารถติดต่อสื่อสารกันได้นะครับ กลุ่มธุรกิจของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานซื้อไม้งานขายกล้านะครับ ของเราก็ยังต้องดำเนินต่อไปนะครับ เราก็ได้คิดหาอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเทคโนโลยีต่างๆ เอาขึ้นมาใช้นะครับนำมาใช้นะครับ เพื่อที่ให้คนที่ต้องการอยากจะขายไม้ คนที่ต้องการที่อยากจะซื้อกล้า ยังสามารถติดต่อกับบริษัทได้ในยุคโรคระบาดอย่างนี้ ในยุคที่โควิดยังอยู่กับเราอย่างนี้ และเราต้องอยู่กับโควิดนะครับ วันนี้นะครับเรามาที่ร้านค้านะครับ บ้านปากกระพ้อนะครับตำบลเขาหินซ้อนอำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในจุดนะครับที่เราตั้งตู้ต้นกระดาษนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับ จุดที่เราวางต้นกระดาษนะครับ ก็คืออยู่จุดที่เป็นร้านค้าในชุมชนนะครับ นี่คุณน้านะครับ เจ้าของร้านนะครับ นี่ครับ ตู้ต้นกระดาษของเราก็จะมีป้ายเขียนว่า ขายไม้เหมาแปลง ซื้อกล้าต้นกระดาษ คุยผ่านกล้องกับบริษัทได้โดยตรงสะดวกรวดเร็วไม่ต้องผ่านคนกลางนะครับ ตู้ต้นกระดาษนะครับ เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับสำหรับที่ทุกท่านในชุมชนนะครับ ต้องการอยากจะขายไม้ ต้องการที่อยากจะซื้อกล้ามาที่ตู้ต้นกระดาษนะครับ ก็เห็นป้ายอย่างนี้ อนาคตก็อาจจะพัฒนาเป็นเป็นตัวยืนเป็น standee นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเริ่มต้นเป็นช่วงออกตัวนะครับ ท่านใดนะครับที่เจอแท็บเล็ตนะครับ พร้อมขาตั้งนะครับ หน้าตาอย่างนี้นะครับ ขาตั้งหน้าตาอย่างนี้ มีป้ายแบบนี้เข้าไปพูดคุยได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ เพียงท่านนะครับเข้าไปลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียน ลงทะเบียนหมายถึงว่าไปบอกว่าสวัสดีครับ ผมชื่อพรชัยเทียนทองครับ ต้องการที่อยากจะขายสนใจที่อยากจะปลูกต้นไม้ครับ ผมอยู่บ้านเลขที่นี้นี้นี้หมู่นี้ตำบลนี้อำเภอนี้จังหวัดนี้ครับ ฝากติดต่อผมกลับมาด้วยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า แปด สาม ห้า ศูนย์ สอง สี่ สองครับเท่านั้นเองครับ นะครับท่านก็จะได้ชุดห่วงใยห่างไกลโควิดนะครับเรามีจำนวนจำกัดนะครับ ส่วนสถานที่ตอนนี้นะครับที่เรานำตู้ต้นกระดาษไปลงมีอยู่ที่ไหนบ้างเดี๋ยวขึ้นจอให้ดูนะครับ และพิเศษสุดนะครับสำหรับท่านที่ใช้งานตอนนี้ขอย้ำอีกรอบนะครับ ถ้ามาสั่งกล้านะครับ ห้าร้อยต้นขึ้นไปโปรโมชั่นปกติเป็นยังไงแถมเพิ่มอีกหนึ่งร้อยต้นครับ โปรโมชั่นปกติเป็นไงแถมเพิ่มอีกน้อยหนึ่งร้อยต้นถ้าสั่งห้าร้อยต้นขึ้นไปนะครับ หรือถ้าเกิดขายไม้นะครับผ่านที่ตู้ต้นกระดาษนะครับห้าสิบไร่ขึ้นไปรับสร้อยคอทองคำครึ่งสลึงหนึ่งเส้น เดือนตุลานี้มีให้สิบเส้นเท่านั้นนะครับตุลาคมนี้มีให้สิบเส้นเท่านั้น พฤศจิกาก็มีให้สิบเส้นเท่านั้น ธันวาคมก็มีให้สิบเส้นเท่านั้นเดือนละสิบเส้น ต้องห้าสิบไร่ขึ้นไปนะครับต้องห้าสิบไร่ขึ้นไป เอาละครับ ท่านใดที่ เห็นตู้ต้นกระดาษ แบบนี้นะครับอยู่ในชุมชนท่านนะครับเห็นตู้ต้นกระดาษแบบนี้อยู่ในชุมชนท่านนะครับ ติดต่อได้เข้าไปพูดคุยได้เข้าไปกดเล่นได้นะครับให้ลูกหลานหรือท่านทำเองได้ได้ง่ายๆครับเข้าไปทำเองได้ง่ายๆนะครับ แล้วตู้ต้นกระดาษทำอะไรได้บ้างนะครับเรามารู้กันครับ คือมาที่ตู้ต้นกระดาษเนี่ยครับก็เหมือนว่าท่านได้ไปที่บริษัทโดยตรงนะครับตู้ต้นกระดาษทำอะไรได้บ้างนะครับผมขอนำเสนอให้ทุกท่านได้ฟังดังนี้นะครับ ตู้ต้นกระดาษนะครับถ้าเกิดติดต่อขายไม้ต้นกระดาษนะครับก็มาที่ตู้นี้นี้ได้เลยนะครับมาที่ตู้นี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าจะติดต่อซื้อกล้าก็มาที่นะครับตู้นี้ได้เลยเช่นเดียวกัน ถ้าหรือท่านจะขอคำปรึกษาในการปลูกในการบำรุงดูแลต้นกระดาษนะครับก็มาที่ตู้นี้ได้เช่นเดียวกันนะครับและตอนนี้ครับถ้ามาลงทะเบียนนะครับมาลงทะเบียนที่หน้าตู้นี้นะครับ ทางบริษัทนะครับก็จะมีชุดห่วงใยห่างไกลโควิดให้นะครับเรามีจำนวนจำกัดนะครับเรามีจำนวนจำกัดนะครับสำหรับท่านที่ นะครับ ที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับและอยู่ใกล้กับตู้ต้นกระดาษนะครับรีบไปลงทะเบียนได้เลยนะครับเรามีชุดห่วงใยห่างไกลโควิดให้นะครับเอาละครับผมจะทำการทดสอบนะครับเพื่อติดต่อตู้ต้นกระดาษนะครับมีขายไม้เหมาแปลงแล้วก็ซื้อต้นกล้านะครับผมจะลองติดต่อไปขายไม้เหมาแปลงนะครับกดนะครับ ติดต่อไปที่ไม้ขายไม้เหมาแปลงอ่าขึ้นมาแล้วจะมีเจ้าหน้าที่อยู่ตลอดเวลานะครับ สวัสดีครับน้องเจ้าหน้าที่ ได้ยินเสียงไหมครับ ฮัลโหลได้ยินไหมจ๊ะ อ๋อได้ยินนะครับเรื่องฝนตกนะครับอ่านี่ครับเราก็จะติดต่อแล้วก็จะได้คุยกับเจ้าหน้าที่อย่างนี้เลยนะครับจะได้คุยกับเจ้าหน้าที่อย่างนี้เลยนะครับดังนั้นท่านใดนะครับ <coughs> ที่ต้องการขายไม้นะครับหรืออยากจะปลูกต้นกระดาษนะครับมาที่ตู้ต้นกระดาษนะครับที่ชุมชนของท่านได้ สำหรับผู้ที่มาใช้ตู้ต้นกระดาษนะครับหนึ่งเลยครับรับต้นกระดาษฟรีหนึ่งร้อยต้นนะครับสำหรับการสั่งซื้อห้าร้อยต้นขึ้นไปนะครับต่อหนึ่งคำสั่งซื้อ ท่านจะได้โปรตามปกติอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดสั่งซื้อห้าร้อยต้นขึ้นไปจะได้กล้าเพิ่มอีกหนึ่งร้อยต้นนะครับเดือนนี้เรากำหนดเอาไว้ห้าสิบคำสั่งเท่านั้นนี่ครับสำหรับการสั่งซื้อกล้านะครับสองขายไม้ครับถ้าท่านมาขายไม้นะครับผ่านตู้ต้นกระดาษห้าสิบไร่ขึ้นไปรับสร้อยคอทองคำหนักครึ่งสลึงหนึ่งเส้น เดือนนี้เดือนตุลาคมนี้นะครับเราจำกัดไว้ที่ สิบเส้นดังนั้น สิบคนแรกนะครับสิบท่านแรกที่ห้าสิบไร่ขึ้นไป มาขายก้าผ่านตู้ต้นกระดาษรับสร้อยคอทองคำหนักครึ่งสลึงสิบเส้นครับ นะครับรีบติดต่อเลยนะครับรีบติดต่อไปที่ตู้ต้นกระดาษได้เลยนะครับอันนี้คือพิเศษสำหรับคนที่ใช้งานครับ